นี่นะคะบอนสีของเราทำไมใบถึงไหม้เป็นรอยดำนะ เราเพิ่งเจอสาเหตุนะคะ สาเหตุที่ทำให้บอนสีกลายเป็นอย่างนี้ ตอนแรกเราไม่รู้คืออะไร เห็นไหมคะ เพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะ จุดขาวๆตรงลำต้นนะคะ นั่นก็คือไรค่ะ ไรแดงนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไรแดงเต็มไปหมดเลย เป็นตัวเล็กๆอะค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เป็นค่ะ เนี่ยเราก็สงสัยมาตั้งนานว่าทำไมใบถึงไม่ไหม้ เราก็พยายามเอาหลบแดดใส่เชื้อราใส่อะไรเยอะแยะไปหมด สุดท้ายนี่นะคะ นี่นะคะไร เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะไร นี่เห็นไหมชัดไปดูต้นค่ะ ค่ะต้นนี้มีไรแดงนะคะ อยู่โคนต้นนี่นะคะ ไรขาวไรแดง นี่เดี๋ยวเราจะกำจัดเขาด้วยแป้งนะ แป้งตาหมาไม่ใช่แป้งเป็น dog powder เซนการ์ดนะคะ สำหรับหมัดหมาหมัดแมวนะคะ เราจะทำการโรยโคนต้นนะคะ กันนะคะ พี่ท่านหนึ่งใน Facebook นะคะ คุณเพชรรัตน์ รัตน์บอนสีบอกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่วันเขาถึงจะได้ผลนะคะ
แดงเนี่ยจะระบาดในฤดูแล้งเป็นประจำ เพราะว่าชอบอากาศแห้งไม่ชอบน้ำ เจอฝนเข้าไปทีไรไรแดงตัวเล็กๆก็จะจมน้ำตายได้ง่ายๆ ประกอบกับช่วงฤดูแล้งลมจะพัดแรง จะยิ่งทำให้ไรแดงถูกพัดปลิวไปลามระบาดในพื้นที่อื่นๆเป็นวงกว้างได้มากนะคะ ไรแดงเนี่ยไม่ใช่แมลงนะคะ ไรแดงเป็นแมงมี8ขาเหมือนแมงมุมนะคะ เหมือนแมงมุมแล้วก็จะเป็นศัตรูที่สำคัญต่อพืชหลายๆชนิดเลย โดยจะดูดกินน้ำเลี้ยงของพืช โดยใช้ส่วนปากที่มีลักษณะเป็นแหลม เป็นเข็มแหลมแทงเข้าไปในเนื้อเยื่อของพืช แล้วก็จะดูดทำลายพืชนะ ก็จะปล่อยสารพิษที่เรียกว่าท็อกซินนะคะ ออกมาด้วย ทำให้เกิดแผลที่ผิวของพืชในบริเวณนั้นนะ ก็จะทำให้พืชเกิดการสูญเสียคลอโรฟิลล์ทำให้ใบและส่วนต่างๆของพืชถูกทำลายนะจะมีลักษณะเป็นจุดเล็กๆสีขาวซีดและถ้าเกิดการทำลายหรือแพร่ระบาดอย่างรุนแรงจุดเล็กๆนั้นก็จะแพร่ขยายติดต่อกันเป็นวงกว้างและใบก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากสีขาวซีดเป็นสีน้ำตาลนะคะแห้งแล้วก็ร่วงหล่นจากต้นในที่สุดนะอันนี้ก็คือศัตรูตัวร้ายของพืชทุกชนิดนะโดยเฉพาะบอนสีของเรานะคะที่อยู่เป็นอยู่ขณะนี้เราก็จะมีวิธีแก้กันโดยใช้ สารเคมี บางตัวเขาก็ใช้แต่ อะไรสตาร์เอ็นเจิลนะแล้วก็มีสารเคมีบางตัวแต่มีพี่ท่านหนึ่งเขาแนะนำว่าให้ใช้แป้งหมาแป้งที่ กำจัดเห็บหมัดของหมาจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ สารเคมีที่ก็คือเราเวลาเราเทใส่ต้นไม้เราก็ต้องป้องกันใส่ปิดปากปิดจมูกใส่ถุงมืออย่างเงี้ยมันก็เป็นการป้องกันในระดับหนึ่งแต่ถามว่ารุนแรงและอันตรายเท่ากับสารเคมีตัวอื่นไหม ใส่ให้หมาเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนมนุษย์ก็อาจจะปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะคะโอเคค่ะแค่นี้นะคะ
ต้นเลย เราก็ต้องป้องกันนะคะใส่ถุงมือจริงๆต้องใส่ถุงมือแต่วันนี้รีบมากเลยค่ะ มีธุระจะต้องไปก็เลย ใส่ค่ะ นี่